จ้า พาคนน้อยมาเล่นน้ำทุกคน วันนี้มาเล่นน้ำอ่าฝายน้ำล้นเนาะไปรอบนั้นไปเขื่อน อันนี้ฝายน้ำล้นฝายน้ำล้นก็อยู่มาสักสี่ห้าโลได้ไหมจ๊ะเนาะประมาณนั้นแหละสองโล <laughs> คนหนึ่งบอกสี่ห้าโล คนหนึ่งบอกไปขี่มอไซค์มากันวันนี้ พาหลานหน่อยมาดูน้ำว่าแต่จะมีน้ำพอหล่นอ่าง ไม่ต้องเดินเร็วไหนเดี๋ยวลื่น อันนั้นมันห่างกันเห็นไหมน่ะอู้ทำไมตรงนี้ห่างกันล่ะเนาะมันหลุดออกได้นี่รอยน้ำกระแทกแล้วมันหลุดหรือเปล่าทำไงอ่ะ ก็ค่อยๆก้าวไปสิเฮ้ยไหม ไปตรงนู้นก็ได้เดินขึ้นไปนู่นก่อน แล้วก็ไปเลาะตรงทีทีไปเอออึ๊บไปเลาะไปตรงโดนทีทีเดี๋ยวยายเดินตรงไปตรงนี้ปี๊บยายมีความสามารถ พากันออกมาเดินเล่นผ่อนคลายเนาะทุกคนอยู่บ้านก็อุ้ยงัวยังไม่ได้เข้าคอกดอกแต่ว่ามามานี่ก่อนเพราะว่ามันยังตะวันอยู่เนาะเขาเขาก็งามงามเพราะว่าลงไปได้ลูก เพราะว่าไอ้นั่นมันเยอะน้ำตรงนี้มันมีตลอดเนาะเวลาฝนตกมาแล้วนะเขาก็จะค่อยๆมีน้ำลงไป ค่อยๆลงไป เดี๋ยว ยายลงไปก่อน <laughs> ร้านก็ได้ ตรงนี้มันหลุดแน่เลยน้ำกระแทกหลุดนี่ไงเศษมันมาถึงนี่จะลงไปตรงนู้นก็ไม่ได้ เพราะว่าตอนน้ำไม่มีอ่ะมันมีหินโอ้ไม่ใช่เฮ้ยมีเศษขวดแตก เออพูดผิดอือมา go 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 let's go ค่อยๆ let's go let's go ไปเดินไปนู่นหาตา ค่อยๆไป เหมือนยายบอกเดินทีแรกๆอะเออเขา <laughs> ถ้าล้มไปนั้นน่ะ มันมืดเนาะ มันมีขีดตะไคร่น้ำแหมทุกคน แต่บรรยากาศดีๆ พามาดูบรรยากาศด้วยพุ่นนะ ตะวันจะตกดินอยู่แล้ว สวยๆเด้อ บ้านเราก็สวยคือกันแหละ แต่ว่าถ่ายบ่อยแล้วเนาะ จำเจก็เลยพาเปลี่ยนสถานที่บรรยากาศมั่ง เปลี่ยนไปเรื่อยเลย เดี๋ยวก็ไปอ่าง เดี๋ยวก็ไปเขื่อน โอ้ยปะยานี่ เวลาว่างเยอะ <laughs> จะถึงแล้วใช่ไหม เวลาว่างเยอะจริงๆปัจจุบันนี้เนาะ เอ้ย ไม่ว่างดอกก็หาเวลาว่างอ่ะเนี่ย เพราะว่าตอนนี้ไม่ได้ทำนาแล้วแล้วเนาะ ก็รอแต่มีน้ำหว่านปุ๋ยฉีดยาบำรุง ใส่ปุ๋ยอีกรอบแรกก็รอรอบสอง แต่หลังบ้านยังไม่ได้ใส่เนาะ ก็เลย เออ ไม่มีน้ำก็ไปเลาะๆไปก่อนเนาะ พอทีนี้เราก็จะเดินเล่อนไปใหม่
ใช่แล้วตอนนี้เราต้องทำ
เทาะ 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 โดดแรงก็ไม่ได้เด้ทุกคน
เราต้อง
เพราะว่าไม้มันสิดังแคกๆ
ตอนนี้เราต้องทำให้
<laughs> ย่อง นายย่อง <laughs> เอามาไปนั่งทางนู้นตากล้องทางนู้นทำไมจะเห็นตะวันต้องส่องมาทางนี้มันถึงจะสวยเนาะทุกคนว่าไหมล่ะเนาะพอมันเห็นพื้นนาด้วยอู้ เขาเขาคืองามงามแต่เนี่ยมาสะอ้อนแต่เขาเขาตรงนี้เพราะว่าพอเขามีน้ำปุ๊บเขาก็ใส่ปุ๋ยเลยนะ เป็นทางต้นน้ำ เรียกมีอะไรไปดูไปลงตรงนู้นไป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 นู่นไป ไปลงที่แรกเลยขั้นแรกเลยแล้วก็เดินค่อยๆเดินมา ยายไม่ลงละยายจะนั่งรอตรงนี้ นั่งรอเขาหน่อยเล่นน้ำก่อนเด้อทุกคนเอาห่างกันโพดไม้จะได้ยินไหมล่ะตา โอ้เอาลงไปสิยาหญิง เอากลัวอะไร ดูร้านหน่อยให้ลงเองก็ไม่ลงย่านอีหยังบุ กลัวอะไรก็ตรงนี้มันจะบันไดถี่แล้ว ระวังตกน้ำเดินมาทำไม เออเดินมามองไม่เห็นไหมนะ ไม่มองทางเดินลื่นปื๊ดจุ่มปุ๋ม กอกตกน้ำอีก ถอดทำไมนะไม่ถอด ถอดไม่ได้ โอ้โอ้ โอ้โอ้เออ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 เอาไปยืนอยู่นั่นแหละเผื่อมีปริง <laughs> เอาเดิน ไปย่องไปเออ ค่อยๆเออ ไม่ต้องกลัวหรอกหน่วยอารักขาอยู่นี่ <laughs> ค่อยๆย่องไปถึงทางถึงมันห่างแล้วก็กลับมาคืนเด้อ ระวังเกาะเครือผักบุ้งเกาะขา เอออยากเล่นเด้แต่ว่าย่านน้ำเออ ให้ลงเองก็ไม่ลงจะให้ลงด้วยนั่นน่ะ ให้ดูบรรยากาศด้วยสวยมากเลยทุกคนแบบว่าถ้าบ้านอยู่ใกล้นะไม่ต้องรีบไปทำกับข้าวให้เด็กหน่อยน่ะอยู่จนค่ำมืดเนี่ย มันจะโล่งสบายเลยเด้อเออ อันนี้เดี๋ยวพอค่ำก็ต้องกลับไปเอางัวเข้าคอกอาหารให้หมูเอากับข้าวให้เด็กหน่อยเนี่ยคือว่าเลยเนาะ ภาระเยอะก็เลยต้อง อยู่ได้แค่แป๊บเดียวเนี่ยตะวันก็ใกล้จะตกดินแล้วก็ต้องไปเตรียมตัวหากับข้าวให้ให้หลานหน่อยเนี่ยสองตัวสองคนหมูหน่อยอีกระวังล้ม แล้วก็งัวก็ยังไม่ได้เข้าคอกเลยเนาะ เออระวังระวังระวังเอาเอาไม่ ไม่ลงอีกซะงั้น พาทุกคนมาผ่อนคลายด้วยดูบรรยากาศด้วย บางทีทุกคนก็อาจจะเห็นว่าเอ๊ะบรรยากาศแบบนี้เคยดูแล้วไม่อยากดูหรอก อยากดูไอ้นั่นไหมเรา อยากไปทะเลไหมล่ะ <laughs> แล้วจะพาไปทะเลไปดูอ่าอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ อ่าแมงกะพรุนบ่ <laughs> มันเป็นยังไงแต่แมงกะพรุนก็ได้ โอ้ ตะวันส่องหนากินอืม เห็นเขาเขาไหมทุกคนเขาเขางามงาม สุดยอดเลยเขาปยาทำไมไม่สูงอย่างนี้เยอะเนาะ กลัวจะสูง น้ำก็ไม่ค่อยมีพูดถึงว่าก็ได้อันนี้เขามีน้ำตลอดเนาะ อยู่ทางน้ำด้วยโอ้ทุกปีนี่น้ำไหลกว่านี่ปีนั้นก็พามันเล่นตรงนี้แหละ น้ำไหลน้ำล้นฝายเลยล้นเราก็นั่งเล่นตรงนี้ไหลลงมานี่ น้ำล้นจากนุ่นโอ้โหเรา พอน้ำมีน้ำปุ๊บมันก็เป็นขี้ตะไคร่เนาะก็ ก็ปูน ขนาดรถปิกอัพยังลงน่ะเออเขาขับมาเขาขับมาเร็วเนาะเขาก็ฟีบแถลบลงไปนี่เลย แต่ลงฝั่งนู่น ลงฝั่งไปในอ่างนู่นโอ้โหน่ากลัวมาก เขาขับเร็วขนาดว่านั่น มาด้วยกันแล้วมีรถคันหนึ่งมอไซค์เนาะ โอ้โหมาก็ไม่ชะลอฟีบลงมาแล้วมันก็ปัดเออ ปัดลื่นแพรบ แต่ล่มหรือเปล่าเนาะวันนั้นเนาะจำไม่ได้ไม่ล่มหรอกเนาะ มันแพรบสะบัดซื่อๆโอ้โห น่ากลัวมาก เวลามีน้ำแช่ เสียงรถอะไร เวลามีน้ำแช่น่ากลัวมันลื่นเนาะ โอ้ แดดเข้าตาเป๊ะเลยทุกคนเลย ตะวันเข้าตาพอดีเป๊ะไม่มีอะไร เกินเลยจากตะวันเลยโอ้ยอยากลงไปดูเขาเขากันเด้แต่ว่า ย่านเหยียบแก้วเหยียบเศษแก้วเนาะมันเอา <laughs> ตา นอน <laughs> คนน้อยนอน สบายมากเลยลมเย็นใช่ไหม ลมเย็นเย็น อยากมาสร้างบ้านที่นี่จัง <laughs> จักกะทีใครแล้วใครเขาจะให้สร้างบ้านไว้ <laughs> คนน้อยบอกอุ้ยลมเย็นอยากมาสร้างบ้านที่นี่จังอย่าไปนั่งแปะอย่างนั้นไม่รู้มันเป็นขี้ตะไคร่น้ำมันเปื้อนแหมมันจะคันเด้ เออ มันเป็นขี้ฝุ่นขี้ฝอกเห็นไหมขี้ฝุ่นขึ้นมาตามนั่น มันไม่ใช่เป็นน้ำที่ไหลผ่านนะนะถ้าเป็นน้ำไหลผ่านนะก็เล่นได้อยู่หรอกเนาะ เพราะว่าน้ำเก่าไปน้ำใหม่มาสินะอันนี้มันเป็นน้ำแบบยังไม่ล้นยังไม่น้ำเก่าไปก็ไปไม่ได้น้ำใหม่ก็ไม่มีมาเนี่ยมันก็เลยเป็นน้ำแบบค่อนข้างจะเน่าเนาะ คนน้อยก็อยากจะไปนั่งแช่นั่งเล่นไปเอง แล้วมันจะคัน อะไร โอเคสำหรับคลิปนี้แค่นี้แหละจ้าเดี๋ยวพาหลานหน่อยกลับบ้านก่อน ตะวันใกล้จะตกดินแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่นะจ๊ะเนาะสวัสดีจ้าสวัสดีก่อนเร็ว ขอบคุณนะคะไปแล้วจ้าบ๊ายบายบ๊ายบาย อืม